น้ำเชี่ยวไหลแรงแซงซ้ายแซงขวาแซงไปเกือบจะถึงเส้นชัยแล้วไปไปไปเห็นธงโบกสะบัดถึงเส้นชัยถึงเส้นชัยแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดให้หน่อยค่ะ สวนองุ่นที่ไม่มีองุ่น จะแหวนไปเก็บหน่อไม้ อันนี้เขาขุบแล้วนี่ว่า
สุวันนี้ให้เกียรติมาตัดหญ้าไอ้เกียรติมาตัดหญ้าอยู่นั่นน่ะ
จะให้มันมาตัดหญ้าบ้านฝั่งอันนี้ด้วย
หนูจะจ้างมัน ไม่ได้มีตังค์
โอ้ยมันก็มาตัดประจำเลย
ไม่รู้เลย
โอ้โหตาเล็กเขารีบเขาจะดำมัน นกกระยางกลางปีกย้วยที่ถวยทุ่ง
ลงแล้วเนี่ยไอ้เกียรติไอ้โบช่วยกันน่ะสามสี่คนแป๊บเดียว
โอ้โห เฮียเลิศมากดอกหญ้าใช่ไหมน่ะ
เอาดิ
เออไม่ใช่น่าจะเป็นดอกหญ้า หญ้าล้วนๆ เฮียเขาจะซื้อข้าวหนูบอกไม่มีขายหรอก เขาจะซื้อข้าวให้สี่อ่ะเฮียบอกโลละสี่ห้าใช่ไหมล่ะ เขาจะเอาเป็นเป็นถังอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ยไม่มีหรอก เอาปะล่ะ เราก็เลยบอกว่ามัน
มีมันหกสิบถังเลย
มันหนูบอกว่าหนูไม่พอกินหนูเอาไว้แค่พอกินถ้าเที่ยวหน้าเราไม่ได้ผู้เฮียมันก็มีข้าวเยอะเหมือนกันไม่ใช่มีแต่หญ้า
นก
นกมันมากิน
เออแต่เราจะสู้นกไม่ได้มันเหลืออยู่
โบเฮียไม่เอาที่ตัดหญ้ามาตัดมั้งวะให้เกียรติตัดนั่นน่ะ มาตัดเนี่ยไลฟ์แป๊บเดียวเองเนี่ย
โอ้
ที่ตัดหญ้ากับไอ้เกียรติอ่ะ
ยตาย ไอ้ภูบอกเดินได้ไหม
โอ้ไม่ไหวว่ะเออ
ลงใช่ไหม ไม่ไหวมันตีขา หน่อเหมือนจะบินแล้ว
แล้ว
แต่เยอะมาก
นู่นก็บิน นี่ไม่บินนะสักหน่อยเลย
ไหนไหนไม่บิน
ไม่บิน
โน่นน่ะเอาอีเหรียญงัดสิเจ้อีเหรียญข้างบนน่ะ นั่นน่ะ นั่น
นี่ก็ได้
สรุป
โอ้ย
เห็นไหมเราหนีบนิ้ว
หนีบมือหนีบนิ้วไม่แสบ
ไม่ใช่เจ้าของมีด เจ๊เขาไปสัตว์ข้างล่างสิ
ก็นี่ไง
เออ โอ้ยเหมือนจะยุงกัด หนึ่งหัวค่ะ
นี่ผู้ทำทางนี้เยอะเลย เยียบเลย
อื อ่ะ มีไหม
นี่เยอะเลย
เยอะดิฝนมันลงหน้ามันอะ
เยอะเลยเยอะเลย
เขียวกินลูกตา บินแล้วอันนั้นอะ
ไม่ใช่จะตัดมันออกไว้ไม่ให้มันรก
มันเป็นแขนง
ไปเดินทางนี้ไหมล่ะเดินไปทางนู้นดีกว่า
จะไม่เอาหน่อนั้นเอาด้วย เอาโน้ตออกด้วยดิสั้นๆนั่นน่ะตัดเลยตัดขาดไปเลยยาวๆเหมือนคันเบ็ดอ่ะ
ไม่ได้ ไหน เนี่ยเหรอ
เออเพราะเดี๋ยวมันโตขึ้นมา นี่เอาไหมอ่ะ
อ่ะไม่รู้เดี๋ยวดู มันปล่อยให้บินยาวไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่เอาอันนี้มาให้ยาแป้ง เนี่ยบินแล้วไม่เอา
ข้ามแม่ง เนี่ยเจ๊ก็ขึ้นไปตัดข้างบน
เดี๋ยวค่อยว่า เอาทางนี้ก่อน
โห ดงบัวโคตรรกเลย
เออเนี่ยไหลบัวเพียบเลยน่ะงมอ่ะ หน้างมอ่ะตรงตื้นๆ
โอ้โห
กดจะได้สักกิ่งสองกิ่ง
คันตาย
เราไม่ลงดิ
ตัดทิ้ง
มันปล่อยหน่อไม้บินหมดแล้ว
มีอยู่ต้นเออสับมันอะ ไม่ให้มันบินอะ เนี่ยเต็มเลยเจ้ เนี่ย
อันนั้นหน่อเล็กมันแค่นี้ให้มันโตก่อน
ดงบัวเราน้ำดำจังนวดอันนี้ อันแง่งๆนั่นนะ แง่งบนนะเจ๊โอ้โนด อันอันนู้นไม่เอาหรอ
จะให้ให้แป้งมันตัดเอง มีดด้ามมันแตก มันเลยหนีบมือ
กลัวหนีบนิ้ว เฮ้ยหน้าหัวหนู เนี่ยเต็มเลย
ปล่อยให้รกไปหมด พอกับบ้านนู้นบ้านนี้รก แกะกล้วย
เจ๊ต้องเอานอนไว้ มามาตัดนี่เถอะ เนี่ยสองหน่อข้างบนน่ะ เอาเอาหน่อล่าง หน้าหนู
กินเนี่ย
เนี่ยอันสูงนะ
ระวังเอ็นเอ็น
อืม
ระวังเอ็นนะ
เห็นแล้ว อันใหญ่
ปล่อยให้หน่อไม้สุก หน่อยเป็นแค่สับ
เดี๋ยวสับตรงที่มันอ่อนๆ เออ สับอ่อนๆเจ๊ไม่ต้องไปสับตรงแข็งอ่ะ เออ นี่หน่อบิน สับทางนี้ด้วย ดึงไม้ออก โอเค
หน่อเนี้ยสวย
อ่า บิน เนี่ยหน่อเล็ก
เนี่ยตอนนี้
เขาบอกว่าหน่อบินเนื้อเยอะดี <laughs>
ว่าไงเยอะดิ ตอนนี้ยังเล็กอยู่เก็บไว้ก่อน แต่ไว้เที่ยวหน้า
อีกทีหนึ่งบิน
นี่เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้า
นั่นนะเจ๊เจ๊นั่นน่ะยาวแล้ว นี่ เออหักแม่งเลย หักเลยหักเลย
ดูอย่าแสบอ่ะ
อืมตัดทิ้งไงดิ ตัวนอนนู้นเอาไหมอะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เสียงก็ไถนาแข่งกันเลยเว้ย
มีนอนไม่มีไม่เยอะหรอก
โอ้เยอะอยู่เฮีย เยอะอยู่เยอะอยู่
ได้กี่ตัวนกเฮีย
เฮียไม่ย่างแล้วเผามั่งอะ
ยังไม่มีเวลาหรอกลมมันพัดมาปี้ฝนปี้เลยเนี่ยลมแรงอ่ะ
ใบอะ
พายุลม
เออ
ได้กี่ตัว
หกเจ็ดตัว
อืม
หรือฝนมาเนี่ย
โหลมแรงมาเลยอะบรรยากาศ
ลมแรงมากเลยฝนลงเริ่ม